แรงศรัทธาแน่นคอหวยแห่ส่องเลขอ่างน้ำมนต์คำชะโนด ตีท่ารำนาคน้อยชูมือชูไม้ไปลุ้นหวย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่เกาะคำชะโนดนะคะ ยังคงเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุทโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคนะคะ ผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ มีจุดหมายเดียวคือเกาะคำชะโนดนะคะ อยู่ที่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดินทางมาอย่างไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนจริงๆนะคะ หลังจาก นักท่องเที่ยวนะคะ คนมาเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าที่หน้าศาลเสร็จนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้ดีนะคะว่าคนที่ชอบหาตัวเลขเขาก็จะไม่พลาดนะคะ ไปตรงจุดที่เชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์พญานาคนะคะ ขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่านะคะ จุดนั้นก็คือตรงต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ และก็ต้นไทรล้มนะคะ ซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดขุมทรัพย์พญานาคนะคะ ทุกคนก็จะมาส่องนะคะ แต่ว่าเขาใกล้ไม่ได้นะคะ เขาไม่เข้าไปลูบไปถูไป ทำเหมือนเดิมแล้วนะคะ เขาให้เว้นระยะห่างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ละความพยายามนะคะ บรรดาคอหวยก็ไม่ละความพยายามนะคะ บางคนมองว่าเห็นเลขด้วยนะคะ บางคนบอกว่าเห็นเลข6556นะคะ สายตาดีมากเลยนะคะ เห็นเลข6556นะคะ ในขณะที่ลานบวงสรวงนะคะ ที่หน้าเกาะคำชะโนดนะคะ ก็มีการบวงสรวงทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการรำบวงสรวงแก้บนแล้วก็เปิดทรัพย์รับโชคนะคะ โดยบวงสรวงครั้งนี้นะคะ มีนาคน้อยนะคะรำถวายนะคะ ซึ่งคนก็ชอบดูตัวเลขชอบตีตัวเลขจากการท่ารำของนาคน้อยนะคะ ที่ชูมือชูไม้นะคะ โดยบางคนบอกว่าวันนี้ถ้าน้อยลำเขาตีเลขเด็ดได้คือ 94641525 นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเขาจะถนัดในการตีเลขเด็ดท่ารำของนาคน้อยนะคะ เพราะว่าบางคนนี่ได้โชคได้ลาภไปจากท่ารำของนาคน้อยมาเยอะแล้วนะคะ ในขณะที่บางคนถ้าไม่ถนัดตีเลขจากท่ารำเขาก็ไปส่องที่ขันน้ำมนต์ในงานบวงสรวงนะคะ ที่ลานบวงสรวงนะคะ นี่เลยนะคะ อ่างน้ำมนต์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยบางคนก็บอกว่านี่เขาเห็นเป็นเลข11นะคะ11เพียวๆเลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านอาจจะเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ เราจะให้ท่านชมแบบชัดๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ดูชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ